สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนที่นินทาว่าร้ายคุณ เขามีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง คนที่นินทาว่าร้ายคุณเนี่ย เขามีชีวิตเป็นยังไงบ้างคนที่นินทาว่าร้ายและสร้างความเดือดร้อนให้คุณเนี่ย เรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างมีแต่ไพ่สิริมงคล <laughs> มีแต่ไพ่ดีๆขึ้นทั้งนั้นเลย ได้ไพ่ควีนเหรียญใบแรกเลย เป็นชาวราศีธาตุดิน ราศีมังกร ราศีกัน ราศีพฤษภ เป็นผู้หญิงราศีธาตุดินที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย ตัวเขาเนี่ยนะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรถูกหวยด้วย หรืออาจจะได้มรดกก้อนโต ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะ เนี่ยเขาก็ผิดหวังหรืออาจจะอกหัก ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องความรัก มีปัญหาเรื่องส่วนตัวคนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาสวยมาก พลังความงามระเบิด เพราะนี่คือเทพธิดาที่สวยที่สุดบนสวรรค์ เดอะสตาร์ก็คือตัวแทนของเทพีอโฟไดตี้ที่งดงามที่สุดน่ะ เป็นเทพธิดาที่สวยที่สุดบนสวรรค์ คนคนนี้มีชื่อเสียงและได้รับพลังจากดาวศุกร์ ได้รับพลังจากดวงอาทิตย์ ผู้หญิงอินเดียเต้นระบำแขกบูชาพระสุริยเทพ มีดอกบัวผุดขึ้นบนดิน3ดอก พระสุริยเทพให้พรเธอสมหวัง เงินก้อนใหญ่ สวยและรวยมาก และก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง สวยระดับดารา เป็นคนที่พลังงานของคนคนนี้ พลังงานของคนคนนี้เป็นพลังงานของผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย พลังงานจากไพ่10ใบเนี้ย เป็นพลังงานของสาวสวย แล้ว Queen of Pentacles เนี่ย เป็นตัวแทนของพระราชินีแคทเธอรีนแห่งเยอรมัน หมายความว่า Queen of Pentacles เนี่ย เป็นผู้หญิงที่มีผัวเด็ก หลังจากที่ผัวตายก็สวยขึ้น แล้วก็มีผัวเด็ก นี่เป็นพลังของเด็กอะเป็นเจ้าชาย เป็นราศีพิจิก เป็นคนที่มีความลึกลับ คนคนนี้เป็นคนที่รวยมากนะ แล้วก็เสน่ห์โคตรแรงอะเนี่ย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เพราะว่าเดอะสตาร์เนี่ยก็คือแบบมี คือเดอะสตาร์ก็บอกอยู่แล้วไงว่า ฉันคือวีนัส Oh my Venus น่ะ แบบเป็นที่รัก เป็นที่รักของผัว Oh my Venus ก็คือสุดที่รักยอดเสน่หา การตั้งครรภ์ มีผัวเด็ก ได้ไปงานศพญาติ เป็นคนที่ เป็นคนดีนะ คนนี้เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม แล้วก็ใบบทสรุปเนี่ยได้ไพ่เนี่ยบอกแล้วว่าเป็นพลังงานของเพศแม่ เป็น The Empress ขาว อวบ สวย หน้าตาดี เป็นผู้หญิงที่มีสติปัญญาและก็รวยมาก Queen of Pentacles เนี่ยคือกินเด็ก มีผัวเด็ก แต่ The Empress เนี่ยเขาเรียกว่าส่วนใหญ่จะได้ผัวรวยนะ ส่วนใหญ่จะได้ผัวรวยแล้วก็มีลูกสาว ได้ลูกสาวคนแรก การตั้งครรภ์ที่จะได้ Empress เนี่ยก็คือเทพีดิมิเทอร์ เทพีดิมิเทอร์เนี่ยมีบุตรคนแรกเนี่ยเป็นลูกสาว เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้นินทาคุณน่ะก็ได้นะ หรือไม่คุณ อาจจะไปทำให้เขาโกรธอ่ะ คุณอาจจะไปทำให้เขาโกรธเขาเลยด่าประจานอ่ะประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่านี่คือความโกรธไงอันนี้ก็คือแบบเจ้าแม่โทรโข่งเลย คุณอาจจะไปทำให้เขาโกรธเขาก็เลยด่าคุณอ่ะ แล้วสิ่งที่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็มีความทุกข์นะ เนี่ย หมายถึงมีเรื่องเจ็บช้ำอ่ะอาจจะแบบ สอบตกอกหักตกงาน อะไรแบบเนี้ยมีเรื่องให้เศร้า คิดมาก ไปงานศพญาติแล้วก็ ซึมเศร้าเหงาเพราะรักอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ หมาตาย ไปงานศพญาติหมาตายแมวตายอะไรแบบเนี้ย เหมือนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เก็บตัวซึมเศร้า แอบช้ำอยู่คนเดียว แอบช้ำอยู่คนเดียวเงียบๆฉันไม่บอกใครหรอกว่าฉันเจ็บ เขาเรียกว่าเป็นพวกที่แบบแอบช้ำอยู่คนเดียวเงียบๆ พลังงานที่มันพวยพุ่งขึ้นมาเนี่ย สามใบเนี้ยคือความงดงามอะความสวย สามไม้เนี่ยอาจจะไม่ใช่คนสวยนะแต่ว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากต่างชาติ ได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากธุรกิจได้เงินจากการวางแผน ได้มรดกใบเนี้ยก็คือเขามีเกณฑ์จะได้รางวัลเกียรติยศ เป็นรางวัลที่ได้มาด้วยความสามารถของตัวเองเช่นรางวัลนาคาอวอร์ดรางวัลพระพิฆเนศรางวัลยูทูบเบอร์รางวัลยูทูบเบอร์โล่ยูทูบเบอร์ คนคนนี้ เป็นคนที่สวยแล้วก็มีชื่อเสียง สวยมากสวยมากสวยสุดๆแล้วก็มีชื่อเสียง เดอะสตาร์ก็มีชื่อเสียง หนึ่งเหรียญเนี่ยคืออาจจะได้รางวัลอะรางวัลประกวดโครงงานดีเด่นรางวัลซีไรต์นักเขียนยอดเยี่ยม ได้รางวัล ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะสองใบเนี้ย มีเสน่ห์ หน้าเด็ก ตั้งครรภ์ มีคนมารัก มีเสน่ห์รุนแรงใครเห็นใครก็ชอบเป็นคนที่สวยมากสวยระดับนางงาม ได้รางวัล ถูกหวย อาจจะได้รางวัลอะไรสักอย่าง กองเนี้ยมันเป็นพลังงานของผู้หญิงไม่ใช่ พลังงานของผู้ชาย การที่เขาด่าคุณก็เพราะว่าเขาช้ำไง ช้ำแล้วก็ เจ็บใจเนี่ย มีเรื่องให้เจ็บช้ำ สามดาบนี่คือโกรธ ห้าถ้วยมันหมายถึงแบบดูภาพก็รู้อะซึมเศร้า มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้เครียดมีความโกรธ ก็เลยด่าซะเลย ไม่ใช่คนเลวร้ายเพราะจริงๆแล้วอะพลังงาน Judgment เนี่ยเขาเป็นคนที่ เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมนะ เป็นคนที่ ยิ่งแก่ยิ่งสวยเพราะว่าไพ่ใบนี้มันคือถ้วยเฮอริเกล ถ้วยเฮอริเกลก็คือ ไม่มีวันตายอมตะ ถ้วยเฮอริเกลก็คือถ้วยศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้ผู้หญิงสวย แล้วก็ เคยดูในหนังไหม Pirates of Caribbean อะที่ว่ามันช่วย ความเป็นอมตะอะไรเงี้ยเป็นแบบ ความสวยความเป็นอมตะ การตั้งครรภ์ความเป็นอมตะน้ำมนต์เป็นน้ำมนต์เป็นยารักษาโรคเนี่ยคือไม่ใช่น้ำธรรมดานะน้ำมนต์ เป็นน้ำมนต์เป็นยารักษาโรค เป็นคนหน้าเด็ก เป็นคนสวย คุณทะเลาะกับคนที่เป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ย คุณทะเลาะกับคนที่หน้าเด็กคุณทะเลาะกับคนที่สวย หน้าเด็ก เป็นคนที่พ่อแม่รวย บทสรุปเขาก็ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย ทีนี้เรามาดูดวงคุณบ้างนะคะ เรามาดูดวงของคุณบ้าง ใช้ไพ่แม่มด สัญลักษณ์ของ เนี่ยแม่มด ดาวห้าแฉกคือสัญลักษณ์ของแม่มดดาวหกแฉกคือสัญลักษณ์ของ อิสราเอล พวกยิว คุณได้ราชินีดาบ Strength เด็กเป็นเด็กน้อย ภาพไพ่ สวยงาม มีความสวยงาม เหมือนคุณน่ะเป็นคนดุอ่ะ ดุกำลังสองเลยเนี่ยถืออาวุธด้วยอ่ะถือ แล้วก็ นางพญาสิงโตดุมาก มีสิงโตเป็นสัตว์เลี้ยงมีมีด คุณเป็นคนที่ ร้ายอ่ะดุเป็นคนดุเป็นคนร้ายๆเอาเป็นว่าพลังงานของไพ่ใบนี้คือเป็นคนที่ เขาเรียกเคยได้ยินคำว่าไอ้นี่ไหมนางสิงใจเหล็กอ่ะ คุณเป็นคนดุคุณเป็นคนที่ไม่ยอมหักไม่ยอมงอ คุณเป็นคนที่ รักลูกรักหมารักแมวนะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณโดดเดี่ยวคุณเจ็บช้ำคุณมีความโกรธ คุณโดดเดี่ยวคุณเจ็บช้ำคุณมีความโกรธ ทุกวันนี้คุณก็ต้องทำงานหนักนะแต่คุณได้เงินนะ คุณมีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาตินะใบเนี้ยได้เงินจากธุรกิจส่งออกนำเข้าเงินจากต่างประเทศเนี่ยธุรกิจเนี่ยส่งสินค้าไปขายเมืองนอกได้เงินจากงานที่ทำแนวโน้มในอนาคตเนี่ยคุณน่ะต้องทำงานหนักแต่คุณได้เงินเยอะ คุณจะมี ครอบครัวที่อบอุ่นและ มีตังค์ แต่มีพลังงานของราชาดาบและราชินีดาบหมายความว่าคือคุณเป็นคนที่รักแรงเกลียดแรง คุณจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเขื่อน ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเขื่อน ไปกินอาหารริมทะเล อันนี้อาจจะหมายถึงการกินอาหารทะเลการกินอาหารทะเล การ ไปเที่ยวทะเล การไปเที่ยวทะเลการไปเที่ยวเขื่อน การลงเรือ การลงเรือเจ้าสำราญ การล่องเรือในแม่น้ำใหญ่ การล่องเรือในแม่น้ำใหญ่ อาจจะเป็นเรือเดินสมุทรเรือล่องเรือแม่น้ำทานอาหารบนเรือเรือนำเที่ยวอะไรแบบเนี้ยอาจจะได้ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวเกาะ เนี่ยอาหารทะเลแล้วก็เหมือนกับว่าหลังจากนี้คุณจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำได้ไปเที่ยวเขื่อน คุณมีปัญหาด้านสุขภาพแล้วก็ คุณมีความคับ แค้นใจ คุณมีความคับแค้นใจคุณมีความโกรธ เป็นพลังของความ เนี่ย แบบโกรธอะ เรามาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำได้ไพ่ดีค่ะ คำแนะนำก็คือว่า คุณอะ อันนี้หมายถึงความรักแบบผู้ใหญ่นะแล้วก็หมายถึง มีโชคลาภทางด้านเงินทองและความรัก โชคดีทางด้านเงินทองและความรักหมายความว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ยคุณจะโชคดี ท่านจะโชคดีทางด้านเงินทองและความรัก ไพ่ใบนี้แปลว่าจะโชคดีทางด้านเงินทองและความรักควรจะทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีค่ะ